บ่มีโอกาสเลย
บ่ใส่เอาแม่มันมีอยู่ล่ะ
มันคนละนา อันนี้มันคนละนาอันนั้นนามัน อันนั้นนา
ลูกอร่อย ลูกบอกว่าแม่เอาให้มูนะแม่อร่อย เป็นคนระดับพออ่อนมาก เป็นระดับพออ่อนมาก เป็นระดับ ก็จะพ่อก็จะ เอาเอาแม่อะไรนะแม่ ไปลงไป ภาษาทับหัว
ภาษาสับหัว
ก็จะได้เป็น
ก็จะได้เป็นเรื่องค่ะ แต่ถ้าเขาไม่แม่
ต้องเอา
เดียว
มือนี่นะใหญ่มาคุ้มเด้อ บ่มาทุกที่ประกันเต้นอะไรกันเต้นได้เด้
โอ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้
เออ
โอ๊ย โอ๊ยฉันถูกข่มขืน ผู้ชายข่มขืนเสียความบริสุทธิ์
อะไรกันวะ
เสียความบริสุทธิ์
น้ำเปล่าเสียงผู้ใดมา พวกผมเลย ลงไปเด้อ
มันคือข่มขืนเอาเรา
ผู้ใดผู้ใดมาผู้ใดมา ว่า ปัด ปัด พี่นั่ง มันมันคือปัดกินได้โอ้ย
เอาเอาก็เห็นก็พี่นั่งจริงๆเสียบอสเสียความบริสุทธิ์ของพี่นั่งหมดอ๋อ
ไปยังอีก ไปยังที่เป็นคนที่ใส่มาหมาเนี่ย ไอ้เห็นยังกินกับปากยากินกับพ่อกินกับปากยากินกับพ่อ กินกับปากยากินกับพ่อจอมไอ้ยังกับลูกแก้ใจ เห็นยังคนโทรเห็นยังกัน เขาสองคนเลิกกันเลยไอ้เสี่ย มันก็คิดว่าไอ้เป็นคนซัวขนาดนี้ เป็นไปออกมาได้แบบไหนพี่เก๋ มา
เสียง ต่อจากนี้เขาตัดความสัมพันธ์การเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันเลยเขาเลิกกันเลย
ไอ้มาจะเผาจะสิฮะ
ไอ้มาสดเขาจังสี่บ่ฮะ
ก็อีห่าดิแม่
อีให้แม่เขาแล้วมันทำไม เขาก็กูกับมี่ตัว
ไหนอ่ะว่าไง
บ่อาย หน้าบ่อาย
หนา
เอาทั้งอายเอาทั้งน้อง
เอาทั้งไงเอาทั้งน้อง
อุ้ยแซ่บอร่อยดี
ก็เป็นแซ่บอร่อยจริงใช่ไหม
ทำไมทำไม
แล้วมันจะทำไม
ไม่ไม่ยังมาเลยเนี่ย
แล้วไม่ไปยัง นาได้แล้วไม่ไปยังมึงมาที่หลังกูนะนี่ฉัน
เอาเงี้ยเงี้ยกันแบบคณะบุญรักกันเลยเนี่ยคณะบุญรักกันเรามาสู้เด็กสีแดงออกมา ไม่ไม่ออกเป็นห้องก็กันที่
ได้เอาไปเรียนห้องแม็กเลย
เอาเริ่ม
แล้วไม่ไปยัง
ไม่ก็ไปยังเอาเถียงกันได้ไปยังเดี๋ยวนี้เนี่ย เถียงซอยนอกมันเป็นวุ่นวายแม่เอาออกมา
แล้วไม่ไปยังแล้วไม่ไปยังเหรอฮะแล้วไม่ไปยัง
เออแม่เยอะตบแล้วมาให้
อีหน่าได้แม่อีหน่าได้ไปไป
มามา
แม่หน่าได้ พ่อยายยังไม่เห็นเขายังไม่เห็นเขาเขายังเด็กเขายังเบบีอยู่
ได้ เป็นตา
เป็นตาเขาเล่นตก
มามาแม่ ยังแม่คือแบบนี้ ยังไม่เรียนตนบอกเลย
เรา
ตัวเราตัวมึงคือม่อมกูครับไอ้ที่ตาเด็กเด็กเด็กเป็นไปโซ่ออกมา
เด็กกันนี่
โอเค จบ
โอ้มันคือจะได้กิน
ฝนตก
จะรู้เอาดีไหม
พี่น้องฝนตก ค่ะพี่น้องหลังจากที่เขาซ้อมแล้วนะคะ ออกมาหาเบิ่งแล้วกินค่ะ แม่ง
เป็นเรื่องไปจะเอาแล้ว
ไปเบิ่งอันซุปซุป อ๋อนี่ตลาดบ้านจิตค่ะพี่น้อง อมหอย
เอาปะ
เออ อมหอย อิหยังนี่ แกงขี้เหล็ก นี่เดี๋ยวซุปซุปซุปกันนี่ ซุปอันน้ำใหม่ไหม อันนั้นหมกไก่
ว่างคนโทรศัพท์เอาให้แม่อ้อมเฮ็ดเฟซอันนั้นนะ
คุณยังนี่แม่
คนปลาดุกค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยว
แต่แต่มึงเอาไปหลายๆกับมันกินบ่ได้ไปเอาลาบเป็ดอีกเอาลาบเป็ดกับต้มเป็ดแล้วก็พอ
มีมีข้าวเหนียวบ่ล่ะแม่
ฟังนั้นนี่อยู่ค่ะนั่นฟังนั้นน่ะ
โอ้ลาบเป็ดนำบ่
จ้ะ
แม่นผักกาดแม่
เออเออเอาเอา
จักบาท
นี่แม่กินกับตำกับปลน ผักกาดหญ้า
นะครับผักกาดปู
ไปสิหกโมงแล้ว
อืม
สิบ่มีเวลากิน
โอ้ดีแล้ว
บ่ได้แต่งดอกหน้าเธอน่ะ
ผมน้ำไม่ได้อาบ
แต่ง
นี่ล่ะ
คือกัน ว่านี่ต้มหมู ต้มกระดูกอ่อน ของ
นะครับ เอาข้าวเหนียว เก้าบาทป่ะ
อีเตยเด้
สามสิบคนนี้สามสิบ
เอาบักเขือคืน
กินจังบ่เบิดบ่
ฮอดแล้วค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ อันนี้คืออ่อมที่รัก อืม แต่แซ่บเนาะ อืมแซ่บ อันนี้ก็แกงไก่ อันนี้ซุปเห็ดค่ะ อันนี้
ที่มีอย่างนั้น
สลัด
ซุปเห็ดเฟียงเห็ดฟางนี่
สลัดเปียกมั้ง
แล้วก็ซุปหน่อไม้แล้วก็ลาบเป็ดเอ้อ ลาบปลาลาบหมู แกงขี้เหล็กค่ะ แล้วก็สิมีผักอันนี้ ผักกาดหญ้า ลูกไผ่หญ้ากินไปต้องให้แต่ลูกไผ่กิน อันอันนี้ก็สิเป็นของอาหารบ้งค่ะต้มปลานิ่น กับทอดปลาทู แล้วก็ข้าวนะคะนี่ข้าว <laughs> ข้าวสิบบาท
สลัด
มาค่ะมากินอันนี้เอ้ยอีกอันนึง
แต่งหน้าแล้ว เดี๋ยวเราสิขึ้นไปอาบ
มก มกอิหยังก่อนนี่มก
หมกไก่บ่
มกไก่ ค่ะ
หมกในไก่
อืมอร่อย มาค่ะพี่น้องมากินกัน เสือหิวเห็นหยังกัดยิบเอายิบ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 
กับข้าวถืออย่างไรซาบะ
อย่างละยี่สิบ
ที่ตลาดอันมอนมา
ทั้งกินข้าวทั้งแต่งหน้าค่ะ
แต่งหน้าไปพร้อมกินข้าวไปน้ำ
หน้าแตงก่อนค่ะ
หน้าแจ้ง
หน้าแตงแป๊บก่อน
ใส่อันนี้บ่เนี่ย
อะไร
ใส่รองพื้นอยู่บ่ ทั้งนี้ก็เฮ็ดผมอยู่ค่ะ จังหน่อย ก็สิเข้ากลุ่มเปิด อืม มาลองทุกอย่างพี่น้อง
มามาเยอะมา
มาจ้า
มามามา
ไอ้เขาเบิ่งคลิปไอ้ห้าวเนี่ยมึงหนึ่ง
ยังไง
เดี๋ยวมาให้ไม่แต่งหัวก็ยังหนึ่งหนึ่ง
บ่
มามามากินกัน
อร่อย ยอดซุปอันนี้จัง ซุปเห็ดจัง จังน้ำใหม่เบิ่งกันนะ น้อง อืม ได้ นี่ลาบ กาดงา
ที่ไหนอ่ะจะทักมาถาม
แซ่บน้ำกระทุยังพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ